สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เอค่ะกลับพบกับเออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนทุกคนเช่นเคยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เอทำคลิปเกี่ยวกับสถานที่ที่เราจะสามารถไปทำพาสปอร์ตไม่ว่าจะคนที่เพิ่งจะมีพาสปอร์ตเล่มแรกนะคะ หรือคนที่พาสปอร์ตหมดอายุนะคะ เป็นสถานที่สำนักงานการทำหนังสือเดินทางชั่วคราวที่ต่างจังหวัดนะคะ และในวันนี้นะคะเอก็จะมาพูดถึงสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบนะคะว่าเราจะไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ที่ไหนหรือไปต่ออายุที่ไหนนะคะ วันนี้นะคะเอมีข้อมูลการทำหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตเล่มใหม่ได้นะคะ ในกรุงเทพนะคะมี 10 แห่งด้วยกันค่ะ ที่แรกเลยนะคะที่กรมกงสุลที่แจ้งวัฒนะนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่ทำหนังสือเดินทางนะคะ เป็นที่หลักเลยนะคะในกรุงเทพนะคะ วันทำการนะคะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งจะตั้งอยู่ที่เลขที่ 123 ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เบอร์โทรแล้วเอจะขึ้นไว้ให้นะคะ ข้างบนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์โทรนี้นะคะ หรือที่ call center นะคะ 025728442 นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เขตแจ้งวัฒนะนะคะ ก็สามารถไปทำหนังสือเดินทางได้ที่นี่ค่ะสำนักงานทำหนังสือเดินทางที่2นะคะ อยู่ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะสำนักงานนี้นะคะจะรับทำเฉพาะหนังสือเดินทางราชการเท่านั้นนะคะเอกสารอย่างอื่นก็ไม่ได้รับทำนะคะ เปิดทำการนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งค่ะ เราตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะ อาคาร B นะคะ ประตูฝั่งทิศตะวันออกชั้น 7 นะคะ ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพค่ะ เบอร์โทรนะคะ 021437680 ค่ะ ก็สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นสำนักงานทำหนังสือเดินทางชั่วคราวนะคะ บางนาศรีนครินทร์ค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งค่ะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าธัญญาปาร์คศรีนครินทร์ชั้น 1 นะคะ โซน C ถนนศรีนครินทร์เขตสวนหลวงและแขวงสวนหลวงกรุงเทพค่ะ เพื่อนสามารถโทรไปติดต่อสอบถามได้ก่อนที่จะเดินทางหรือว่าไม่แน่ใจอะไรเราก็สามารถโทรไปสอบถามก่อนได้ค่ะ ต่อมาค่ะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวที่ 4 นะคะ อยู่ที่เขตสายใต้ใหม่ตลิ่งชันค่ะ ถ้าใครอยู่ฝั่งนี้ก็สามารถเดินทางเลือกเดินทางไปที่นี่ได้เลยค่ะ ตั้งอยู่ที่อาคาร SC Plaza สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่นะคะ ถนนบรมราชชนนี แขวงฉิมพลี เขตตลิ่งชันกรุงเทพค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งค่ะ ส่วนเบอร์โทรก็ขึ้นให้ตามนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวที่ 5 ค่ะ ตั้งอยู่ที่มีนบุรีนะคะ ก็เปิดทำการเหมือนเดิมค่ะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งค่ะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าบิ๊กซีนะคะ สาขาสุวินทวงศ์29 ถนน สุวินทวงศ์เขตมีนบุรี เขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะ ก็ใครที่อยู่ทางเขตมีนบุรีนะคะ ก็สามารถเลือกที่ไปทำที่นี่ได้ค่ะ ต่อมาค่ะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวที่ 6 นะคะ ตั้งอยู่ที่ MRT คลองเตยนะคะ วันเปิดทำการก็เหมือนกันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ8โมงครึ่ง4โมงครึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้ามหานคร MRT คลองเตยนะคะ ถนนพระราม4เขตคลองเตยนะคะ กรุงเทพค่ะ ต่อมานะคะลำดับที่ 7 นะคะสำนักงานทำหนังสือเดินทางชั่วคราวประทุมวันค่ะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้า MBK Center นะคะ ชั้น 5 โซน A ถนนพญาไทแขวงวังใหม่เขตปทุมนะคะจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็เปิดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นเท่านั้นค่ะ ต่อมาลำดับที่ 8 นะคะ เป็นศูนย์บริการทำพาสปอร์ตด้วยเครื่อง KIOSK นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทำด้วยเครื่องนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้า MBK Center เหมือนกันค่ะ ชั้น 5 โซน A ถนนพญาไทนะคะ แขวงวังใหม่นะคะ เขตปทุมวันกรุงเทพค่ะ ก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ จะให้บริการเฉพาะหนังสือเดินทางทั่วไปเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะหยุดวันเสาร์นะคะ วันที่ 16 เมษายน 14 พฤษภาแล้วก็ 13 สิงหาต่อมานะคะมาดูลำดับที่ 9 ค่ะ เป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวนะคะ ที่ธัญบุรีค่ะ ก็เปิดทำการจันทร์ถึงศุกร์เช่นกันค่ะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเท่านั้นค่ะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 ถนนพหลโยธิน ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ใครอยู่เขตทางฟิวเจอร์พาร์คก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกตัวหนึ่งสำหรับเข้าไปทำในห้างฟิวเจอร์พาร์คนะคะ ต่อมานะคะลำดับที่ 10 ลำดับสุดท้ายนะคะ เป็นสำนักงานทำหนังสือเดินทางชั่วคราวที่บางใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะอยู่นนทบุรีนะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตชั้น G นะคะ ถนนรัตนทิเบศตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ10 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะสถานที่ที่เป็นสำนักงานทำหนังสือเดินทางที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ ส่วนมากแล้วจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึงแค่ 6 โมงเย็นเท่านั้นนะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมในการทำพาสปอร์ตนะคะถ้าเป็นแบบ 5 ปีนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาท ถ้าเป็นแบบ 10 ปีแบบใหม่ก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะคะว่าจะต้องการแบบแค่ 5 ปีนะคะ หรือแบบ 10 ปีนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายที่ต่างกันอยู่ที่ 500 บาทค่ะ และสำหรับคนที่รีบที่จะได้พาสปอร์ตในวันเดียวกันนะคะ ก็มีให้ทำได้เหมือนกันค่ะ จะต้องจ่าย 3,000 บาทนะคะ แล้วก็จะได้รับเล่มภายในวันนั้นเลยค่ะ ส่วนการรับหนังสือเดินทางนะคะก็สามารถไปรับได้นะคะตามกำหนดการที่ทาง สำนักงานนั้นนัดหมายให้มารับนะคะ หรือจะเลือกแบบให้ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจในข้อมูล หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่นะคะ กองหนังสือเดินทางนะคะ เดี๋ยวเอจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสถานที่สำนักงานทำหนังสือเดินทางในเขตกรุงเทพนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่กำลังที่จะเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำงานไปเรียนนะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะต้องไปทำหนังสือเดินทางที่ไหนสำหรับคนที่เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะ search หาข้อมูลอยู่นะคะ และสำหรับคนที่ไปต่อหนังสือเดินทางใหม่ เพราะว่าหนังสือเดินทางมันก็ใช้เวลาอยู่กับเรามานานเนาะ5 ปีใช่ไหมคะ แล้วบางทีก็อาจจะแบบลืมนะคะว่าเออเราจะต้องไปที่ไหนดีหรือ กำลังหาข้อมูลเช่นกัน ก็วันนี้เอก็นำข้อมูลสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวในเขตกรุงเทพนะคะ ทั้ง 10 แห่งมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนได้บ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หลายๆคนก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปเที่ยวกันนะคะ ว่าประเทศหลาย ๆ ประเทศก็ได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงที่นิวซีแลนด์ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีการเปิด ตอนนี้นะคะก็มีการเปิดให้ยื่นวีซ่าทุกประเภทเข้ามาได้แล้วนะคะ ก็เริ่มทยอยมีการอนุมัติวีซ่ากันเยอะแล้วด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะเอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอเท่านั้นนะคะ แล้วกลับมาพบกับเอในคลิปใหม่นะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบอะไรให้อยากให้เอมาให้ข้อมูลนำข้อมูลมาฝากเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ ถ้าเอทำได้เอก็จะรีบทำคลิปให้เพื่อนได้ทราบข้อมูลข่าวสารกันแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ